ได้นะคิดได้อะ อันนี้ให้แล้วกันนะน้องถือว่าเป็นข้อแรกนะครับ ถือว่าเป็นข้อแรกลองนะโชค นะครับเด็กๆมาดูข้อนี้ข้อ13นะครับเตรียมอุดมปี60เขาบอกว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับมีเสาไฟเรียงกันเป็นระเบียบ มีระยะห่าง ระหว่างแต่ละเสาน้องเท่าๆกันเขาบอกว่าชายคนหนึ่งครับลากมอไซค์ด้วยแรง800นิวตัน จากเสาต้นที่5ไปเสาต้นที่11ด้วยกำลัง80กิโลวัตต์ ในเวลา12วินาทีโจทย์ถามหาระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นเด็กๆอย่างแรกจริงๆข้อนี้มันแทนสูตรก็ได้แล้วแต่ว่าข้อนี้พี่ขอวาดให้เห็นภาพก่อนได้หรือไม่ได้น้อง ได้เด็กๆวาดรูปก่อนเลยปึ๊บตรงนี้พื้นนะครับพี่ใช้สีดำปึ๊บ แล้วตรงนี้เด็กๆเป็นพื้นถนนถูกไหมใช่แสดงว่าด้านบนครับมันก็ต้องเป็น เสาเด็กๆปึ๊บ ซึ่งสมมตินะว่าพี่วาดเริ่มวาดเสาน้องตั้งแต่เสาต้นที่5ครับไปจนถึงเสาต้นที่11อันนี้วาดให้เห็นภาพไปเลยน้อง1นะครับอันนี้5นะไล่ไปครับ6ครับ ต่อไปครับ7ต่อไป8นะครับ8อีก3อันน้อง9นะครับ9อีก2 10ปึ๊บ แล้วก็11น้อง ซึ่ง เสาพวกนี้เด็กๆตั้งแต่5จนถึง จริงๆเสาทุกต้นน่ะระยะห่างมันเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะคิดเสาต้นที่5น้องจนถึง11เท่านั้นทันปะซึ่งระยะห่างของเสาแต่ละต้นมันเท่ากัน แสดงว่าถ้าตรงเนี้ยพี่กำหนดนะเด็กๆสมมติให้ระยะห่างเสาตรงเนี้ยเป็น A เล็กได้ไหมได้ แสดงว่าตรงเนี้ยก็จะยาวเท่ากันครับก็คือ A เล็ก ตัวนี้ก็จะเป็น A เล็ก A เล็ก A เล็กแล้วก็ A เล็ก ทันไหม ทันแสดงว่าตรงนี้เด็กๆระยะห่างระหว่างเสาต้นที่5ไปจนถึงเสาต้นที่11มีกี่ A เล็กน้องบวกกันนับนี่1 2 3 4 5 6ป่ะ ทันนะแสดงว่าตรงนี้ครับ ระยะทางที่ชายคนนี้ครับ ลากมอเตอร์ไซค์ก็คือตรงเนี้ยจริงๆมันจะมี จริงๆจะมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์เด็กๆจากเสาต้นที่5มาถึงเสาต้น11ตรงเนี้ย ระยะทางที่เขาใช้ในการลากมอเตอร์ไซค์เด็กๆคือเท่าไหร่ครับ 6A เล็ก ทันไหม ทันนะแสดงว่าตรงนี้เราได้ระยะทางแล้วน้องก็คือระยะในการเคลื่อนที่อ่ะสมมติตรงนี้นะครับพี่เขียนนะกล่องสีดำตรงนี้เด็กๆคือมอเตอร์ไซค์นะครับ ลากมาตั้งแต่เสาต้นที่1จนถึง11น้อง ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ครับ พี่รู้เนาะหามาแล้วน้องระยะทางการเคลื่อนที่ครับก็คือมีค่าเป็น 6A รู้อะไรอีกโจทย์บอกว่าออกแรงน้อง800นิวตันครับตัวนี้คงที่ปึ๊บ แล้วบอกว่ามีกำลัง80กิโลวัตต์ครับน้องกำลังคือตัวแปร P ตรงนี้เด็กๆระวังดีๆกิโลนะครับ มันคือ10ยกกำลัง3ทันนะดังนั้นตัวนี้พี่เปลี่ยนกิโลนะครับหรือว่าตัว K นะเป็น10กำลัง3ให้จริงเขียนให้ดูก่อนก็ได้ตัวนี้ K W นะครับกิโลวัตต์ เวลาน้อง12วินาทีแบบนี้ ข้อนี้โจทย์มาถามหาระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นก็คือถามค่า A ไงเด็กๆทันไหมถ้าหาค่า A ได้ก็จบ นะครับซึ่งข้อนี้พูดถึงกำลัง จริงๆเด็กๆตั้งสมการกำลังเลยก็ได้เนาะนะครับกำลังก็คือ P นะครับมีค่าเท่ากับ W ส่วน T แล้วตรงนี้เด็กๆ W ตรงนี้มันสามารถแยกได้เป็น F คูณ S ทันหรือไม่ทัน ทัน จบแล้ว ดังนั้นข้อนี้เด็กๆสมการที่เราจับคู่กันครับ ก็จะเป็น P กับ F คูณ S ส่วน T ไหม เพราะว่าโจทย์ข้อนี้บอกมาเลยบอก F มา แล้วเมื่อกี้เราหา S มาน้องหรือว่าการกระจัดได้แล้ว 6A บอกกำลังมาด้วยนะครับ บอกเวลามาด้วย แสดงว่ามันต้องใช้สมการคู่นี้แน่นอน ทันนะครับ เด็กๆได้นะ สุดท้ายตรงนี้ครับพี่เขียนนะ P นะครับ ตรงนี้จับคู่นะครับ มีค่าเท่ากัน P มีค่าเป็น 80 นะครับ พี่เปลี่ยน K เป็น 10กำลัง3มีค่าเท่ากับ F น้องก็คือ 800 คูณอยู่กับ S นะ คือการกระจัดก็คือ 6A ข้อนี้งานเป็นบวกนะน้อง ทันปะเพราะว่าแรงที่ดึงไปฝั่งขวานะ การกระจัดก็ไปฝั่งขวา มีทิศเดียวกัน งานเป็นบวก หารด้วยเวลาที่ใช้ครับเด็กๆมีค่าเป็นเท่าไหร่ 12 แล้วตรงนี้ตัดเลข น้องอุ้มมา ตัวนี้ 6 ตัด 12 นะครับ เหลือ 2 เลข 0 ตรงนี้เด็กๆ 0 2 ตัวนะครับ ตัด 10กำลัง3จะเหลือ 10กำลัง 1 8 ตัด 80 น้อง จะเหลือ 10 ครับ 8 ตัด 80 จะเหลือ 10 แล้วตรงนี้เด็กๆ 10 สีแดงตัวนี้คูณกับ 10 สีน้ำเงิน จะกลายเป็น 100 แล้วน้องย้าย 2 ตัวนี้ขึ้นไปคูณครับ พี่จะได้ว่าเด็กๆ A เล็กนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ 100คูณ2ก็คือ 200 ครับ หน่วยเป็นเมตรครับจบเรียบร้อยนะ เด็กๆ ข้อแรกใครถูกต้องครับ น้องอุ้มนะครับโอเค อันนี้พี่อุ้มนะ เอาไป1คะแนนนะครับพี่จดไว้ก่อน